อ่ะไป let's go เร็วเร็วแม่ถือตะกร้าผ้าเองค่ะเพื่อนไม่ต้องถือ เออเออเอาไปค่ะ เชิญค่ะ รอตรงนั้นนะคะ ปิดประตูห้องแป๊บ ไป เลยเอาเชิญค่ะแม่ไปเองถือเองเออค่อยๆลง โอเค วันนี้ใส่รองเท้าร้านพี่คุกกี้นะคะ รองเท้าเพื่อสุขภาพนะคะ ไป ไปเลยไปฉี่ก่อน เร็วๆฉี่ก่อน เอาชามข้าว ชามข้าวมาให้แม่ค่ะ เอาชามข้าวมานั่นไง ชามข้าวข้างหลังอะ ทำไมงงอะ
ทำข้าวให้แม่ อืมตาไม่ทำให้แม่ทำบ้างนะ
ตอแหลแหมจะให้ป้าทำ ไป ไปรอตรงนู้นนะ
ไปไปไปให้แม่ให้แม่ไปแม่
ตามแม่ไปนู่นแม่แม่ทำไม่อร่อยเหรอชักจะเหมือนแพนด้าขึ้นทุกวันแล้วนะ เอารองเท้ามาด้วยนี่พาเพลิน เอาไปงั้นไปรอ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 วิ่งซะรองเท้าหลุดเลยวิ่งไปวิ่งมาเมื่อกี้นี้ค่ะระหว่างแม่รอแม่โอเนี่ยรองเท้าเกลื่อนเลย โอ้โห นั่งลง อ้าวกิน วันนี้โรยผง ผงปลาให้นะคะผงปลาแซลมอนให้
ไหนอ่ะไม่มี ไม่มี
ไงอะไม่มีอะก็ ไม่มีก็อดรางวัล
ไม่มี
เออ
ไม่มีไหนรับดิรับดิไม่มีรับได้ไหมไม่มีรับได้ไหม
นี่นี่มานี่ก่อน พาเพลินพา
เอาไปให้แม่
เอามาเอามา เอา เอาวางไว้วางไว้ก่อนวางไว้ มานี่ก่อนพาเพลินอ่ะพาเพลินมานี่ก่อน มันยังไม่หมด
เราฝึกไว้ฝึกไว้ไป
เอามา
ไปไป
เอามาให้แม่อ่ะไปเอาอีกไปเอาอีก เอามา โอ้ยนั่งลง นั่งลงสิโอ้ยรู้จังเลยนะนี่นี่เอาเดี๋ยวลุงเล็กเขาซื้อให้กันเดี๋ยว ฝรั่งไส้แดงอ่ะ แล้วพาเพลินยังไม่เสร็จหน้าที่นะ เป็นอะไร ทำไม แน่แน่ เห่าเรียกไทเกอร์ค่ะ ไทเกอร์มันอยู่ฝั่งโน้น เออเห่าเรียกเขาเขาจะเข้ามาด้วยไหม ดูดิดูหาง พอเขาเข้ามาก็ไม่เล่นเหรอเขา โอ้มาสองตัวเลยวันนี้เออเออ นี่เต็มบ้านเลยวันนี้อ่านี่ อ่าใครถามหาไทเกอร์นะมาแล้วนะคะ อันนั้นขนมแม่เกอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ เออแล้วก็ดมไข่เขาเออลูกสาว เอาเปล่าน้ำอ่ะไอ้พวกนี้มันกลัวน้ำป้า ไอ้พวกนี้มันกลัวน้ำ เออเอาสิพี่เขามาแล้วอ่ะ ไหนอ่ะไม่เห็นเล่นน่ะ ไม่เห็นเล่นกับเขาเลย อ้าวเนี่ยเขาเล่นกันเองสองพี่น้องแล้ว เห่าเรียกจะเป็นจะตาย อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่กดไลฟ์สดดีกว่า โอ้ย ห้ามฉี่นะเกอร์ห้ามฉี่ในสวนแม่นะ ห้ามฉี่ในสวนแม่นะเกอร์นะ อย่างนะยกขานะตีไข่แตกนะอ่า โอ้